เจริญอินทรีย์ห้า เพื่อละอุทธัมภาคิยสัญโยชน์ ภิกขุทั้งหลาย อุทธัมภาคิยสัญโยชน์ห้าประการเหล่านี้ ห้าประการเป็นอย่างไร คือ รูปราคะ อรูปราคะ มานะ อุทธัจจะ อวิชชา ภิกขุทั้งหลาย เหล่านี้แล อุทธัมภาคิยสัญโยชน์ห้าประการ ภิกขุทั้งหลาย อินทรีย์ห้าอันภิกขุพึงเจริญเพื่อความรู้ยิ่ง เพื่อกำหนดรู้ เพื่อความสิ้นไป เพื่อละ อุทธัมภาคิยสัญโยชน์ห้าประการเหล่านี้ ภิกขุทั้งหลาย อินทรีย์ห้าเป็นอย่างไร คือ ภิกขุในธรรมวินัยนี้ ย่อมเจริญสัทธินทรีย์ อันอาศัยวิเวก อาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธ น้อมไปเพื่อโวสักคะ ย่อมเจริญวิริยินทรีย์ อันอาศัยวิเวก อาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธ น้อมไปเพื่อโวสักคะ ย่อมเจริญสตินทรีย์ อันอาศัยวิเวก อาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธ น้อมไปเพื่อโวสักคะ ย่อมเจริญสมาธินทรีย์ อันอาศัยวิเวก อาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธ น้อมไปเพื่อโวสักคะ ย่อมเจริญปัญญินทรีย์ อันอาศัยวิเวก อาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธ น้อมไปเพื่อโวสักคะ ภิกขุทั้งหลาย อินทรีย์ห้าเหล่านี้ อันภิกขุพึงเจริญ เพื่อความรู้ยิ่ง เพื่อกำหนดรู้ เพื่อความสิ้นไป เพื่อละ อุทธัมภาคิยสัญโยชน์ห้าประการแล